พิธี สวดมนต์ข้ามปี เพื่อเป็นสิริมงคล ให้เกิดแก่ชีวิตของเราทั้งหลาย ดังนั้นจึงได้มีวิริยะอุตสาหะ ทนต่อความหนาวความ อุปสรรคต่างๆมา ตั้งจิตตั้งใจเพื่อจะ ล่วงพ้นในปีเก่าไป ปีใหม่เข้ามาเราก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในจิตใจ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านทั้งหลายนั้น จงได้ตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ให้ ดูจิตใจตัวเอง ดูจิตใจของเรานี่แหละ ปีใหม่เปลี่ยนมา เราก็ จะได้ทำคุณงามความดี สิ่งที่มันผ่านไปสิ่ง ที่ยังมันไม่สมบูรณ์ไม่บริบูรณ์แล้วก็พยายาม พยายามปรับปรุงแก้ไข ให้มีแต่สิ่งดีๆในปี ที่จะมาใหม่นี่เป็นพศหกสิบแปดแล้ว เป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะฉะนั้น เราก็จะได้แก่ จะได้แก่ไปอีกปีหนึ่ง หมดไปหมดไป แก่ไปแก่ไปหมดไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่เหลือก็คือ คุณงามความดีของเราที่จะได้ร่วมกัน ประพฤติปฏิบัติในเมื่อ ยังมีชีวิตอยู่ยังเมื่อยังมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงพอที่จะทำได้ พอที่จะสร้างได้ก็ ให้เรารีบสร้าง ดังนั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสได้ว่า ตรัสไว้อยู่บ่อยๆว่า ให้เรา นั้น ไม่ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ความประมาทนั้นเป็นหนทางแห่งความตาย หรือท่านได้ พูดไว้อีกภาษา คำสอนอีกคำหนึ่งว่าสุโขปุญญสาอุจโยการสะสมบุญนั้นก็เป็นการนำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายไม่ว่าเราจะทำกิจการงานสิ่งใดส่วนตัวก็ดีส่วนรวมก็ดีอย่าให้มันล่วงไปเปล่าปราศจาก ประโยชน์ไปเพื่อพยายามสร้าง คุณงามความดี ให้เป็นที่ ลูกหลานอนุชนรุ่นหลังที่ได้ เกิดขึ้นมาที่จะได้ เห็น ห้อยตีนห้อยมือ ของปู่ย่าตายายที่เฮ็ดไว้ได้สืบได้ทอดเอาไว้ อันนี้ก็คือคุณงามความดี วันนี้ปีใหม่มาถึงแล้ว ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในจิตใจของเรา สิ่งที่มันเก่าไปที่มันมีเศร้ามีหมองมีอะไร หรือพวกเราทั้งหลายที่อยู่อยู่ร่วมกันนี่ มันมี คือให้อโหสิกรรมซึ่งกันและ กัน ให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีบาปมีโทษมีภัยเพื่อความบริสุทธิ์ ให้เราได้มีความบริสุทธิ์ใน การทำคุณงามความดีในสร้างสมเป็นแบบอย่าง เอาคนดีเป็นแบบอย่าง เอาคนผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นแบบอย่าง เราก็จะได้เจริญ รุ่งเรือง เพราะฉะนั้นเรา เกิดขึ้นมาก็คือมี หูมีตา มีหูมีตามีปากสองข้าง หูข้างที่หนึ่ง ก็ไว้รับรองเพื่อว่าสิได้ ฟังคำสรรเสริญ คำโยกย่องสรรเสริญ ของคนทั้งหลายเพิ่นว่า